เยอรมันหมื่นกว่าบาทอ่ะมามาเสียบใส่อยู่เนี่ย
เอ้ยเขาติดกระเป๋า
แล้วก็มาใส่
เจ้าติดกระเป๋าไว้
ว่าลืมออกมา
เอากระเสียบใจ
อยู่กรุงเทพอืม
นี่มีอยู่มีอยู่เดี๋ยวออกมา
บ่ได้ยิน
อืม
ต้องเว้าอยู่ข้างหูได้ยินอยู่
ของแม่ข่อยก็แบบนี้แหละใส่ติดกระเป๋าให้เขาเจาะเออแล้วก็ใส่
แม่นบ่ เออเออเออ
เออนั่นแล้วก็นั่นสายคล้องไว้
เออ
เนี่ยเปิดรีเขา
อันนี้บ่ได้ยินเลย
เพราะว่าอันกระเป๋ามันบ่ถ้ามีแต่เราจะเฮ็ดกระเป๋าเจาะกระเป๋าน้อยใส่ไว้ใส่เครื่องอันนั้น
อืม อ๋อแม่นึกก็เป็นเจ้
เป็นจะเราเราหูหนึ่งเสียไปเลยบ่ได้ยินใส่ได้หูเดียว
เราเราเสียอายุจักปี
เก้าสิบเอ็ด
โอ้ตั้งเก้าสิบปีพุ่น
เออ
ว่าแม่เสียใจแม่แม่ไอ้คือเหรอ
แล้วก็เจ็ดสิบกว่าก็เป็นเด้แต่แม่ก็เป็นตั้งแต่ห้าสิบกว่าหกสิบ
โอ้ยกลุ้มใจหลาย มันแบบนี้มันมันอ้วกไปแบบกระทันหันมันบ่ทันเจ็บเออนี่เลย
เอาฟังดู ดังไปปะมาต้องปรับเสียงวะ
เออ เออแบบนี้
เออจะคอยบอกว่าเจ้ามาเราสิมาเก็บเงินกับเจ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนคนนี้บ่เคยข้างหนี้เขาบ่เคยนั่นผู้ใดสิมาข้างจ่ายเหมือนอันนี้สิมาทวงหยังว่าซั่นเด้
อืม
ข่อยว่าโอ้ยหน้ามึนเว้าเนาะ
มันมันแบบนี้
อีกเจ็ดพันกว่าบาทเนาะ
มันตั้งห้าหกเดือนบ่ได้ขายมันเนาะว่าไปเก็บมันก็ว่ามันบ่มีหนี้มันห้าหกเดือนอันมันสิบสิบงวดอะบ่บ่ได้ซื้อเอ้าสิบสิบงวดว่าว่าสิบสิบงวดบ่ได้ขายหรือก็บ่ได้หนี้ว่ามันก็แม่นแต่ครั้งสุดท้ายของเรือยังยังยังติดหนี้ว่าเลยหมื่นกว่าบาทเด้อีก็ว่าบ่มีบ่มีว่าว่าอันหลักฐานน่ะว่าก็คืนให้อาอึ้มแล้วอาอึ้มดูแม่หลักฐานของเรืออีว่าว่าเพิ่งสี่สามสี่มื้อที่แล้วว่าเพิ่งฉีกทิ้งอ้าวแบบนี้เรือก็แฮ่งต้องได้เห็นตัวว่าเลยก็มาบ้านหาหาอันบัญชีเก่าแต่ที่แท้บัญชีใหม่เนี่ยว่าว่าซื้อไปกรุงเทพหรือยังไงอ่ะหาบ่เห็นแล้วล่ะไปเจอ
อืม เออ บ่มันบ่ให้ดอกหน้ามึน
เจอที่บัญชีเก่าว่าเลยก็เอาไปแสดงไปแสดงอีก็ไปดูดูมีมีรายการหนึ่งหมื่นหนึ่ง
อืม
กับรายการหนึ่งเศษเศษอีก็จับหมื่นหนึ่งแล้ว
อืม
จับหมื่นกว่าบาทมันก็จับเอาหมื่นหนึ่งแม่นบ่ล่ะ
เออ
หมื่นหนึ่งอีก็เว้าว่าอ้าวจังซั่นก็คนละก็นั่งแจกอวยซะ
เออ
อีแจสาพอว่าว่ายังงงๆเลยยังบ่รู้เลยพออีเห็นเด้อเดินเข้าบ้านน่ะอีก็ว่า
เออ
ไม่ตามไม่ตามอีก็ย่างหนีเลย
เออ เออเออเออ
ย่างหนีเลยว่าก็ซิมก็เสร็จแล้วโอ้อาซิมมองมาเด้อก็ย่านเลยเนาะว่าไม่ตามไม่ตามอีเลยก็สั่งอีนินบอกว่าเอาห้าพันให้ว่าค่ารักษาตา
คอยบอก
แค่นี้ล่ะ
คอยบอกเจ้าแล้วนิสัยเจ้าจะไปเก็บนี่คือไปเก็บบ่ต้องบอกว่ามาซอยข่อยค่านู่นค่านี่
อืม
โอ
แม่นบ่
้
ตามรักเจ้าข้างเขาเจ้าคอยมาขอเก็บนี่เจ้าบ่บ่ต้อง
แม่น พูดตรงๆไปเลย
เออ ก็บอกตรงๆ
นี่ล่ะแล้วแล้วพอตอนหลังเลยโทรไปก็เถียงเถียงยันเลย
คอยบอกแล้วแต่หวดก่อนจะมาหลักคอยแกล้งไปเว้าคอยว่า